หา ฉะนั้น การจะดำเนินการได้พื้นที่ที่ของงบประมาณก็ต้องบ่มีปัญหาเนาะครับตรงนี้ มันจังสิเฮ็ดได้ครับโครงการพี่น้องก็สิเห็นหลายๆที่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นโครงการมีปัญหาพื้นที่มีปัญหา หน่วยงานอื่นบ่ว่าจะเป็น ท้องถิ่นหรือภูมิภาคก็ถือกฎหมายคือกันนะครับถ้าตรงไหนมีความขัดแย้ง เอาลงไปมันก็ มีปัญหานะครับ หน่วยตรวจสอบแน่นี่แน่แล้วมาเจ้าหน้าที่ก็สิลำบากนำนะครับตรงนี้ ถ้าว่ายกมือพร้อมกันทั้งวัดทั้งชาวบ้านเห็นพ้องต้องกันนี่ มันก็บ่มีปัญหาครับหน่วยงานเอางบประมาณมาลงเนาะพี่น้องครับตรงนี้นะผมก็เป็นห่วง หนึ่งคือเจ้าหน้าที่ผู้ที่มาเบิ่งว่าแลหรือสร้างมันไม่เฮ็ดก็ลำบากใจพอตรงๆนี่แหละครับก็อยากให้อ่า ทั้งบ้านทั้งวัดเนี่ยคุยกันให้ลงกันนะครับผมครับขอบคุณครับ
อ่า ผู้ทรงคุณวุฒิที่นั่งอยู่นี่ ทั้งเบิดทั้งมวล ก่อนจะเหตุคืออาตมาได้ไปปรึกษาเบื้องต้นที่ไปอบต เพราะว่าเมนนี่คือคืออยากได้ใหญ่แน่ ถ้ามันไปซักผ้าวังสกุลอีหยังคือเขาลีนี่ เออเพราะว่าขอขยายก็บ่ได้งบมีขนาดนี้เพิ่นว่าแต่ของวัดยังมีแต่หาเพิ่ม ก็เลยว่ายกเลิกทางนี้ได้บ่ก็เลยไปคุยแล้วล่ะเบื้องต้นก็เพิ่นเว้าไป เงินส่วนนี้จะไปเฮ็ดหยังเพิ่นก็เว้าไปแล้ว หรือว่าถ้าชาวบ้านอยากเฮ็ดนี่ประชุมกันอาตมาก็บ่ได้ขัดข้อง เพราะว่าดินชาวบ้านซื้อ อาตมาก็ขยับไปเฮ็ดของวัด ทางอยากเฮ็ดก็เฮ็ดไป เฮ็ดคือบ้านอีหยังเราแกงคอนี่เผาศพตายโหงตัวหนึ่งตายดีตัวหนึ่ง อยู่วัดเลียบก็สองเมน เฮียงกันลองซองอยู่อยู่วัดไต่ก็สองเมน อยู่กรุงเทพหาเมนผมเลี้ยงกันได้ศาสตร์ เออภาษาพระเพิ่นว่าลงสี เออแล้วแต่ทั้งนั้นจะตกกันส่วนอาตมานี่เฮ็ดไปตัวนั้นอยากเฮ็ดก็เฮ็ดไปบ่ได้ขัดขวางที่ไผที่มัน
สองห้าหกสี่ วัดสารพีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี สามสี่สามสี่ศูนย์ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ เรื่อง เรื่อง ขอยุติการสนับสนุน การก่อสร้างเมรุมาตร เจริญพรนายกนายสุพงษ์มงคลพลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารพี ตามที่วัดสารพีบ้านสารพีตำบลสารพี อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี ได้ขอรับการสนับสนุนทุน ทุนทรัพย์ในการก่อสร้างเมรุมาตร เพื่อประโยชน์แก่คนในชุมชนไปแล้วนั้น ขณะนี้ทางวัดมีความประสงค์จะดำเนินการก่อสร้างด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นวัดสารพีจึงขอยกเลิกเอกสาร ที่เกี่ยวข้องกับการขอรับการสนับสนุน ทุน ทุนทรัพย์ในการก่อสร้างเมรุมาตร ที่ส่งถึงองค์การบริหารส่วนตำบลสารพีก่อนหน้านี้ทุกฉบับ ให้ถือว่าเป็นการ ยกเลิก เจริญพรมาเพื่อทราบ และได้ดำเนินการเพื่อ ให้มีคำสั่งในลำดับต่อไป เจริญพร ลงชื่อพระอธิการวานิชติขวิโลเจ้าอาวาสวัดสารพี นี่ขึ้นหนังสือหลวงตาเพิ่นเฮ็ดไปถึงอบต
ไกล่เกลี่ยยุติธรรมในศูนย์ยุติธรรมนะครับนายกแล้วก็ท่านกำนัน
นะครับ
แล้วก็เจ้าที่ตำรวจอำเภอโพไซนะครับผมถามมาหลายครับ ผมอยากถามเรื่องเอกสารนิดหน่อยนะครับ ตามที่ งบประมาณนะครับงบประมาณตามข้อบัญญัติ รายจ่ายปีหกสี่นะครับที่ทางอบต ที่สร้างเมรุให้ บ้านสารพี นะครับบ้านสารพีเลยครับฟังให้ดีเลยครับสร้างให้บ้านสารพีเลยครับ พื้นที่พิกัด ก็ตามนี้นะครับห้าสองหกหกสามหก อี แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่สี่แปด ศูนย์เก้า เอ็น นะครับก็คือตรงที่ชาวบ้านซื้อนะครับ ปัญหามันเกิดกับตรงที่นะครับ ทางวัดนะครับหลวงตาเพิ่นก็ไปคัดค้านการก่อสร้างนะครับเนาะแบบนี้นะครับ ทั้งทั้งที่อบตไม่ได้จะจัดสรรงบประมาณลงมาให้วัดเลย นะครับ คัดค้าน คัดค้านยังไงครับ ไม่ได้ได้รับตามที่วัดสารพีได้รับการสนับสนุนทุนทรัพย์ในการก่อสร้างเมรุ บ่เคยได้ ตกมาให้วัดเลยครับ งบประมาณของอบตวิเคราะห์ดีๆนะครับท่าน กรรมการทุกท่านนะครับอ่านอ่านดีๆนะครับตามขอเลยนะครับ แล้วก็บ่ขอรับนะครับ มันก็แม่นครับพองบประมาณเลยตกมาที่วัดครับทางหลวงตาบ่ขอรับก็บ่เป็นหยังครับทางชาวบ้านสิรับเองนะครับครับขอบคุณครับ
อืมตัวนี้ก็ แล้วแต่ชาวบ้านที่ตกลงกันแต่อาตมาคิดเบิ่งนี่ที่ดินล่ะ
อ่าผู้ซอยฝนได้บ่
นี่เจ้าหน้าที่ถามเงียบกิ๊บเห็นบ่ย่างสิโอนดินแต่เว้าอยู่ข้างนอกนะดินเฮาได้ซื้อบ่ซื้อแต่
ครับ
เอาให้อบตอีหยังน่ะ
ครับหลวงพ่อโทรบอก
ก็ต้องเว้า
ผู้ซอยฝนเนี่ยว่าให้ทราบผู้
ที่ดินหมู่เจ้าสิผิดกันเรื่องที่ดินวัดบ่เกี่ยวของเรื่องของหมู่เจ้า
ผู้ชาย กุญแจอยู่นำผม
วัดเฮ็ดดินวัดแล้วไป
ครับครับ
หมู่เจ้าสิมาเรื่องที่ดินบาทโอนที่ดิน เงินหมู่เจ้าซื้อโอนไปอบตก็ของอบตผลที่บาท อ่ะบ่แม่นของหมู่เจ้าเลยเนี่ยน่ะ ตกลูกตกหลานไปก็ของอบตดีบ่ดีสิไปเซาคนในบ้านนี่ต่อไป ถ้ารุ่นนี้ โทษทอตาตายไปลูกหลานมันบ่ฮู้เอ้าสบานซื้อไปคนในอบตมันตกไปผลแล้วนี่บ่ทันได้โอนอยู่ถึงว่าถูกตมันบ่ทันสมบูรณ์กฎหมายน่ะ เพราะว่าสิโอนให้ผู้ใดไผเป็นตัวแทนถาปุ๊บโอนปุ๊บดินในวัดนี่ เอามาลังวัดนี่ก็เรียบร้อยโรงเรียนอบตได้
ประเด็นที่สองครับเรื่องเดียวกันจากที่ฟังมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ดินบ่
อ่าคือได้ยินทางไอ้ท่านเจ้าอาวาสคือจังหลวงตาเพิ่นบอกว่าถ้าหากว่าไปโอนเป็นของอบตแล้ว ที่ตรงนี้สิเป็นของอบต นะครับ ในตรงนี้นี่นี่คือจากการจับประเด็นนะครับ ก็เลยอยากจะให้ทางอบตนี่ตอบอีกนะว่าในฐานะที่โอนเข้าไปนี่โอนเข้าไปเพื่อหยังเลยกับว่าเท่านี้โอนแล้วมันสิเป็นของอบตบ่ เอาให้ชัดเจนไปขอครับ จังสิได้กระจ่าง
ครับ มันก็คงจะย้อนกลับมาคือเก่าอีกเนาะ นะครับ สาเหตุที่โอนทรัพย์สินส่วนนี้ให้กับทางอบต ก็เนื่องจากว่าหนึ่งนะครับ จุดที่จะเป็น จุดก่อสร้างจุดที่ตั้งโครงการ ทางอบตนี่บ่มีที่ นะครับบ่มีทรัพย์สินที่จะเป็นที่ตั้งที่จะดำเนินการก่อสร้าง เมรุให้ นะครับ ถ้าทางชาวบ้านนะครับ ว่า สถานที่ก่อสร้างเมรุนี่ อยากไปก่อสร้างในสถานที่อื่น นะครับ ที่ทางอบตมีอำนาจในการดูแลจะเป็นที่สาธารณะตรงนี้นะครับ ซึ่งอบตในฐานะหน่วยงาน ดูแลที่สาธารณะก็ต้องขออนุญาต กับทางอำเภอนะครับ ซึ่งเป็นผู้กำกับดูแล นะครับ เพื่อที่จะ ให้การดำเนินการนั้นมันชอบเป็นไปตามขบวนการขั้นตอนตามตามระเบียบกฎหมาย นะครับ ถ้าอบตมีที่ของอบตเองนะครับพี่น้องว่า เม่นบรรสารพี่เอาไปสร้าง ข้างๆอบตซะ ถ้าอบตมีสถานที่ให้ นะครับ มันก็บ่มีปัญหาบ่ต้องรับโอนทรัพย์สินส่วนนี้ เนาะครับเนาะนะครับนี่นี่นี่คือ
สรุป สรุปว่าที่โอนนี่คือโอนเพื่อก่อสร้าง
แม่นครับ
ไม่ไม่ใช่โอนเป็นของอบต
คือทรัพย์สินที่มันบ่อยู่ใน อำนาจหน้าที่ของอบตอบตก็บ่สามารถที่จะไปดำเนินการได้นะครับ
ครับ
อย่างเช่นว่า อบตอยากเอางบประมาณไปดำเนินการ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน นะครับ ในวัดนี่ นะครับ ก็ต้องขออนุญาตวัด ขออนุญาตที่ธรณีสงฆ์ ขออนุญาตสำนักพุทธ นะครับ ขออนุญาตสำนักพุทธเพื่อใช้ ที่ธรณีสงฆ์ในการก่อสร้าง
ครับ
นะครับถ้าจะใช้งบประมาณ
ก็ก็คือสรุปที่ตรงนี้นี่คือสร้างได้ก็เป็นของชาวบ้านเหมือนเดิม สรุปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่เถียงกันก็คือ ถ้าโอนไปอบตแล้วก็อบตเขาเป็นเจ้าของสิมีสิทธิ์หยัง แบบว่าแปลงสารนะนะเออตรงนี้ก็คือเข้าใจเราร่วมกันนะครับ เป็นข้อเป็นข้อนะครับ